วันนี้เราจะมาคุยเรื่องโมเดลรถถังการ์ตูนหรือที่เราชอบเรียกกันว่ารถถังไข่กันครับ สวัสดีครับผมนุ และคุณกำลังอยู่กับ Channel Numodeler ครับ สำหรับคนที่เพิ่งเล่นพวกพลาสติก model kit ใหม่ๆนะครับ หลายคนอาจจะแปลกใจกับชื่อโมเดลรถถังไข่ ซึ่งปัจจุบันมีทั้งเรือไข่แล้วก็เครื่องบินไข่ เรือดำน้ำไข่ออกมาแล้วนะฮะ จริงๆคำว่ารถถังไข่เครื่องบินไข่อะไรเนี่ยมันน่าจะมาจากลายผลิตภัณฑ์ของฮาเซกาวะนะครับ ซึ่งโมเดลของเขาก็เป็นเครื่องบินกลมๆแล้วก็รูปทรงเป็นไข่จริงๆนั่นแหละ ทีนี้พอไปมานะครับ พอเวลามีผลิตภัณฑ์ออกมาลักษณะนี้ไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบของรถถังเรืออะไรพวกนี้ครับเราเลยเรียกรวมๆกันว่าไข่ โมเดลพวกนี้นี่ก็นับว่าเป็นnon scale model นะครับ ก็คือหมายความว่าถ้าว่ากันในโลกของ gunpla มันก็คล้ายๆกับ gunpla SD นั่นแหละครับ ที่เราไม่สามารถที่จะไปวัดสเกลได้ เราเลยเรียกรวมๆกันว่า non scale ถ้าพูดถึงรถถังไข่โมเดลที่ตอนนี้ได้รับความนิยมระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็คือรถถังจากซีรีส์ World War Toon ของ meng นะครับ ซึ่งผมเข้าใจว่ามันเป็นเกมมาก่อนนะ ก่อนที่จะมาเป็นรถถังแบบนี้ ทีนี้ไอ้เจ้ารถถังไข่เนี่ยมันก็มีทั้งคนชอบแล้วก็ไม่ชอบนะครับ ตามภาษานะฮะ คนไม่ชอบเนี่ยเขาอาจจะให้ความเห็นว่า ของที่จริงจังซีเรียสอย่างพาหนะที่ใช้ในการสงครามนะครับ หรืออะไรพวกนี้ พอมันถูกทำให้มันเป็นน่ารักน่ารักแบบนี้ครับเขาเลยรู้สึกไม่ชอบ บางคนไม่ชอบไม่พอแอนตี้เลยก็มี แต่บางคนก็ชอบนะครับ เพราะมันน่ารักดี แต่เท่าที่ผมสังเกตคนไทยโดยมากไม่ค่อยมีปฏิกิริยาอะไรในทางไม่ดีนะครับ คนไทยโดยมากรับได้ในหลาย ๆ อย่าง <laughs> ผมว่าก็ดีนะ ทีนี้ต่างประเทศเนี่ยฝรั่งบางคนมาแอนตี้เลยนะครับ ช่องไหนที่ทำแนว military มา มีรถถังไข่ไปคลิปเดียวนะครับ คนคือแบบดูจะทำแนวนี้จริงเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็มีบางคนไม่ชอบก็คือไม่ชอบ ไม่ชอบจริงๆจังๆเลยว่าอย่างงี้ ทีนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไม meng มาเปิดลายนี้มีทั้งรถถังไข่ เรือไข่ อะไรพวกนี้ออกมา ปัจจุบันมีเรือไททานิกไข่ออกมาแล้วนะครับ พร้อมไดโอรามาน่ารักมาก เห็นแล้วอยากหามาต่อเลย เหตุผลที่ meng รวมถึงบริษัทอื่นๆนะครับจำเป็นจะต้องขยายลายลักษณะนี้ออกไปนะครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องของการตีตลาดพวก cute ๆน่ารัก GB อย่างเดียวนะฮะ เหตุผลสำคัญอีกข้อหนึ่งเลยก็คือ มันเป็นการกระจายสินค้าออกไปเนี่ยให้ไปอยู่ในมือของผู้บริโภคซึ่งเป็นเด็กให้มากที่สุด เพื่อให้เกิดการผูกพันกับแบรนด์ คุยไปคุยมาตอนแรกเป็นเรื่องของโมเดลของเล่นนะครับไปมากลายเป็นเรื่องซีเรียสซะงั้น อันนี้จริงมันเป็นเรื่องเดียวกันอย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับ ถ้าใครเนี่ยโตมากับยุค 90 ยุค 80 ปลายๆอย่างผมเนี้ยผมเกิด 87 ก็ผมโตมาก็เป็นช่วงของยุค 90 ใช่ไหมครับ ผมผูกพันกับพวกรถ tamiya อะไรพวกนี้ แล้วชื่อของ tamiya ยังอยู่ในใจครับ บางคนก็โตมาแล้วก็มาเล่นโมเดลอื่นๆของ tamiya ต่อก็มีกลายเป็น Modeler กลายเป็นอะไรก็ว่าไป ทีนี้การที่แบรนด์ไหนสักแบรนด์หรือว่าบริษัทไหนสักบริษัทเนี่ยเขาจะสร้างผลิตภัณฑ์ตรงนี้ขึ้นมา ถ้าเขาสามารถทำผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับเด็กหรือวัยรุ่นนะครับแล้วให้ไปอยู่ในมือ ของเด็กได้แล้ววันหนึ่งเขาโตขึ้นมาครับเขาจะจำแบรนด์เราได้เขาจะจำได้ว่า10 ปีที่แล้วหรือว่า15 ปีที่แล้วอะไรอย่างนี้เขาเคยเล่นโมเดลของแบรนด์นี้มันน่ารักดีเขาอยากหามาต่อ เรียกว่ามันเป็นการเหมือนหว่านเมล็ดพันธุ์นะครับเพื่อให้ไปมีผลต่อความมั่นคงของแบรนด์ของเขาในอนาคตด้วย ถึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่มันมีพวกผลิตภัณฑ์ลักษณะนี้ซึ่งนอกจากรองรับพวกที่เขาเล่นกันแบบผู้ใหญ่แล้วเนี่ยถึงต้องมีทำออกมาสำหรับเด็กด้วย จากประสบการณ์ในการต่อโมเดลรถถังไข่ของ meng นะครับผมบอกได้เลยว่า meng เนี่ยคุณภาพพลาสติกเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้อวย Bandai นะผมว่า Bandai เนี่ย top ของสายนี้แล้วของตลาดนี้แล้วจริงๆ meng เนี่ย คุณภาพพลาสติกยังดีไม่เท่านะครับแล้วก็เรื่องจุดประกบต่างๆเนี่ยหลายจุดยังต้องใช้ กาวหรืออะไรอย่างนี้เข้ามาช่วย แล้วก็หลายจุดเนี่ยดีไซน์ออกมาผมว่าไม่ค่อยเหมาะเลยบางส่วนมันทำเป็นลักษณะของเดือยที่เป็นคล้ายๆกับ แหลมๆคล้ายๆกับฉมวกอะครับผมพูดไม่ถูกต้องกดออกแรงดันเข้าไปแล้วให้มันดังคลิกถึงจะสามารถล็อกได้อยู่อะไรประมาณนี้แต่ถ้าถามว่าคุณภาพของลายรถถังไข่อันนี้ค่อนข้างดีไหมผมตอบได้เลยว่าค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าอาจจะไม่เหมาะกับการที่ให้คนที่ไม่เคยเล่นโมเดลมาก่อนเลยมาต่อ เพราะว่าในบางจุดเนี่ยผมพูดตรงๆเลยนะบางจุดก็ดูได้ตาไม่น่าต่อยากครับแต่จริงๆกับการว่าออกแรงหน่อยก็คือหักอะไรประมาณนี้ ดังนั้นก็เรียกว่าน่าจะให้ คนที่เคยต่อพวก gundam SD อะไรพวกนี้มาแล้วเนี่ยค่อยไปหามาต่อน่าจะดีกว่าแต่จริงๆว่าตามตรงครับงานโมเดลอ่ะมันทำมากึ่งสำเร็จรูปอยู่แล้วมันไม่ยากขนาดนั้นหรอกถ้าเกิดว่าคุณมีความสนใจยังไงคุณก็ต้องทำได้อยู่แล้ว ยังไงสำหรับคนที่ชอบความ cute นะครับ รถถังน่ารักน่ารักนะฮะก็ลองไปหามาเล่นกันดูแล้วกันอนาคตผมว่าผมจะเปิดไลน์นี้นะผมจะทำรายการโมเดลรถถังไข่เพิ่มขึ้นมานะฮะแต่พูดตรงตอนนี้ผมก็เปิดไปทั่วนะครับผมเริ่มรู้สึกว่าช่องตัวเองโมโมซัวๆแล้วผมว่าผมกลับมาอยู่กับ gunpla ก่อนดีกว่าแล้วก็หลังจากนี้ผมน่าจะมีคลิปรีวิวแล้วก็ประกอบรถถังส้มนะครับเป็นรถถังไทเกอร์นะครับเป็นเวอร์ชันน้องส้มที่ผมเคยทำ unbox ไปเมื่อนานมากๆแล้วนะครับปีครึ่ง2ปีไปได้แล้วมั้งเนี่ยก็ยังไงเดี๋ยวเอามาลองเล่นแล้วก็มาลองรีวิวให้ดูนะครับว่าตัวนี้เนี่ยน่ารักเหมือนหน้ากล่องหรือเปล่านะฮะ <laughs> โอเคใครที่ทนดูมาถึงตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของ Channel นะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับงานอดิเรกนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ